One two three มาเลย
ฮ่าวันทูทีทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเบ็ดตะเกียบนะครับผมแล้วก็มาหาล่าปลากระทิงนะครับผมตะเกียบที่เรามีประมาณเยอะพอสมควรนะทุกคนวันนี้เราก็ใช้เบ็ดตะเกียบหาปลานะทุกคนลองดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะผมไม่เคยลองทำเบ็ดตะเกียบเลยครับผมอยากทำอะครับอยากคือแบบอยากแหวกแนวคอนเทนต์อะไรแบบนี้อะทุกคนนั่นแหละก็เราอะเป็นคนหล่อเนาะอาฮีอ่านั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาทำเบ็ดตะเกียบให้เยอะๆกันเลยดีกว่ามา อ่าเอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือแบบลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะเวลาเรามัดเสร็จ นี่นะทุกคนเอาโอเคนี่ผมจะเอาออกดูดิวันนี้ว่าจะไม่ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้วนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราจะ ไปตกปลากันเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยไป
ใช้ใช้เหยื่อดูหลังยันนะ
อ่าทุกคนคือแบบเราใช้เหยื่อนี่นะครับทุกคนคือแบบ
กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งกุ้งจากกุ้งที่เราไปตกมาได้สดสดร้อนๆเลยนะทุกคนนี่นะทุกคน นี่กุ้งที่เราตกมาได้นะนั่นแหละเดี๋ยวเราเอาไป คือแบบ อยากตกปลาแล้วอะครับนั่นแหละเออไม่พูดเยอะแล้วนะไปก่อนที่เราจะไปตกปลานะอันนี้เราต้องดำลงไปหารูมันนะทุกคนแล้วก็ใส่เหยื่อเข้าไปในรูมันเลยนะใส่เหยื่อเข้าไปในรูไป เออปากกระจุยแหละสมมุติว่ารูรูมันเป็นก้อนหินแบบนี้นะทุกคนมันมีหลายก้อนนะแล้วก็มันมีรูรูหนึ่งเราก็ต้องยัดเข้าไป
และสมมติว่ารูแบบนี้ครับแล้วก็ย่าลงตรงนี้ครับ
นั่นแหละครับเราต้องยัดเข้าไปนะตอนนี้เราก็ต้องคือแบบ ล้างล้างที่ดำปลาของเราก่อนนะ แว่นดำปลานะทุกคนแล้วก็ใส่เหยื่อนะทุกคน
ที่ดำ
ใส่ให้มันไม่เห็น อากาหน้านะนี่ใส่แบบนี้เลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลงไปดำดีกว่า ขอโชว์ซิปแพดหน่อยนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนขอมาผมแป๊บหนึ่งนะมาผมให้หล่อๆก่อนนะก่อนที่เราจะดำลงไปในน้ำนะทุกคน
ไม่มีกดจักกันแล่เลย
ไม่มีเลยครับ นั่นแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อให้หมดแล้วก็ลงไปดามเลยมาอ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เห็นเพื่อนผมนะทุกคนคือแบบโคตรสุดยอดเลยครับเพื่อนผมมาอาบน้ำนะคือแบบเพื่อนผมหล่อจัดนะครับไม่อยากจะโชว์นะตอนนี้เราก็ใส่เหยื่ออะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็น่าจะลงไปดำน้ำแล้วนะแต่ผมมาทักทายหาเพื่อนก่อนฮัลโหลเพื่อน วันนี้เราก็มากับน้องง้อปลาแล้วก็น้องหมอเลนะครับผมนี่นะครับแล้วก็น้องนาราวิทย์แล้วก็ผมนะครับพิชิตนะครับผมสุดหล่อสุดหล่อที่สุดในโลกผมพิชิตนะครับคนที่หล่อนะครับทุกคนโอ้โห อ่านั่นนั่นแหละไม่พูดเยอะเจ็บคอเราเราลงไปดามดีกว่าอ่าทุกคนเดี๋ยวผม อ่าทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอลงน้ำแล้วนะต้องสู้กับปลาแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนโอเคโอเคทุกคนไม่โอเคแล้วนะอ่าทุกคนตอนนี้เราก็ก็ดับเบรกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ผมก็กลับมาดูนะทุกคนมันก็ได้แล้วนะนี่ ก็กลับมาเมื่อกี้มันได้แล้วนะหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะ โอ้ตัวนี้มันเข้ารู แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนี่สองตัวแล้วนะเดี๋ยวเราก็น่าจะลงไปดามดูต่อแล้วนะ อ่าทุกคนตอนนี้ระหว่างที่เรารอนะผมก็เริ่มหนาวแล้วนะหนาวจริงด้วยทุกคนหน้าหนาวด้วยนะตอนนี้คือแบบตอนนี้เราก็รอครับรอน้องเขาตกปลานะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยนะมาอ่าโอเคทุกคนตอนนี้น้องนาราวิก็ได้เพิ่มหนึ่งตัวแล้วนะทุกคน นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะคือแบบตัวข้างๆที่เล็กอยู่นะแต่ก็กินได้อะทุกคนตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวแล้วนะทุกคนคือแบบไม่อยากจะโม้นะเดี๋ยวเรารอมาดูกันต่อรอบหน้าเลยดีกว่ามาปลาก้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่านะน้องงอป่าบอกว่าอยากลองดูนะครับผมแล้วก็ผมก็ให้น้องเขาตบก่อนนะแล้วก็ผมค่อยตกนะตอนนี้น้องงอป่าก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ หนึ่งตัวนะปลาอะไรครับเนี่ยเราปล่อยดีกว่าไหมตัวนี้ปล่อยดีกว่าพอปล่อยดีกว่า ปล่อยไว้เลยปล่อยไว้นี่ไปแล้วนะทุกคนอ่านั่นแหละเดี๋ยวเราก็ลงไปดูน้องนาราวิทย์ว่าจะได้ปลาเพิ่มหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าไป เอาโอเคทุกคนตอนนี้น้องนาราวิทย์ก็ได้เพิ่มสองตัวนะตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้วมั้ง นี่นะทุกคน อ่ะนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็น่าจะด่ากันต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับบ้านแล้วนะตอนนี้ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะรวมนะว่าได้กี่ตัวเดี๋ยวผมจะชี้ให้ทุกคนดูเลยนะ หนึ่งสองตัวที่สาม สี่สี่นะทุกคนสี่แล้วก็ห้าแล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งนะผมจำได้อ๋อตัวนี้ไงหก หกตัว อันนั้นแหละทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็นหกตัวนะเดี๋ยวเราก็จะดักอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดักต่อกันต่อเลยดีกว่ามา เอาโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอาที่ดักปลามานะเดี๋ยวผมคิดว่าผมขอดักบ้างดีกว่าให้แต่น้องๆเขาดักผมดักได้ผมดัก ผมดักได้แค่รอบเดียวเดี๋ยวผมจะดักรอบที่สองดีกว่าเพราะว่าน้องๆเขาดักกันหมดเลยเดี๋ยวผมจะลองหาที่ดักแล้วนะ โอ้ คือแบบเดี๋ยวมันลุงอีกนะ ตัวที่เจ็ด เราได้สิบตัว เราจะกลับเหลือสิบเอ็ดตัวดี นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราคิดไว้ก่อนเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มมาดูต่อแล้วนะ ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเราย้ายที่ดีกว่า
อืมสายมันสายมันอันนั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกซะ ว่ามันจะได้ไหม แม่นี่ ของงานโย นี่ครับผมท่านชิดแล้วก็เบ็ดผมมันติดครับ แล้วก็จะให้ท่านชิดมาดูให้นะครับเอ่อ เบ็ดติด ชิด มาดูเบ็ดให้หน่อยอาติดเดี๋ยวมันติดปลาครับเพื่อนๆ <laughs> ตัวนี้ผมได้นะครับเมื่อกี้ ผมใส่เหยื่อเป็นแมลงน้ำนะครับนี่นี่แมลงน้ำ เมื่อกี้เบ็ดผมหายคิดว่าอืมปลากั้นใช่ไหมเออใหญ่เท่าท่านชิดเลย เพื่อนโอ้โห อันนี้มันเนี่ยมันเนี่ย
อืม ไปเยอะแหละ
ไงเย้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 
เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เพิ่มอีก สามตัวนะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวเราก็กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเรากลับไป ไม่ไม่ไม่ได้กลับบ้านดีทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปรวมแล้วก็ได้กี่ตัวกี่ตัวนะทุกคนมา เอาโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะเมื่อกี้ก็อยู่อยู่นู่นอยู่ในแม่น้ำมานะครับผมนั่นแหละครับทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลีกลีกลีด้วยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับคือแบบ พูดเยอะเจ็บคอนะนั่นแหละนั่นแหละ ยังไม่พออีกปิดได้แล้วครับ ว้าว โอ้